ลูกค้าเราอีก
ไม่ต้อง อ๋อถ่ายดูจริง
แอคอาร์ตมากเลย ท่าทอดไข่
แม่ค้าขายไข่เจียวข้าวไข่เจียวครับ
โอ้โหคนคนดูคน
เราจะมาดูวิธีการทอดไข่เจียว กรอบๆอร่อยอร่อยจากสาวๆหน้าใสๆ
โอ้ยไข่เจียวโบ๊ทอ่ะ
อืม
น่าอร่อยปะ
ดีนะครับที่กล้องไม่ไม่รับกลิ่นไม่ได้ ไม่งั้นจะอยากกินกันไปทั่ว
อร่อยมากข้าวไข่เจียวเนี่ย
ไม่ได้มันเป็นท่าเฉพาะตัว
ข้าวไข่เจียวร้านนี้กินแล้วจะคิดถึงคนทอด อืมเป็นไงครับมืออาชีพสุดๆ ซื้อวันนี้ แถมฟรีน้องดัชนีขวัญแก้ว
เงียบได้ไหมเงียบได้ไหมเงียบได้ไหม
อ่า
เขาว่า
เรียบร้อยครับน่าอร่อยมาก
อร่อยไหมคะอุ้ย น่าอร่อยไหมคะ
น่าอร่อยมากเลยครับอืม
อืมค่ะ
เสิร์ฟร้อนพร้อมกิน
พร้อมกินเลยเอาเดี๋ยวมีซอสด้วย
อ๋อมีซอสด้วยนะครับ
อร่อย